เวทีมวยวันลงดาบแบนฉลามดำตลอดชีวิตนะฮะหลังพ่ายน็อกคู่แข่งหมดรูปจนถูกสงสัยว่าล้มมวยควันหลงศึกวันลุมพินี 106 เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับมีดราม่าการชกของฉลามดำส.บุญมีฤทธิ์ที่พ่ายน็อกยกแรกให้กับซื่อสัตย์มันพยิม จนถูกตั้งคำถามถึงฟอร์มการชกที่ตกต่ำกว่ามาตรฐานจนน่าเกลียดนะครับล่าสุดมิสเตอร์ป๋องกูรูมวยไทยชื่อดังเปิดเผยคำพูดของบิ๊กแดงพลเอกสุชาติแดงประภัยนะครับที่ปรึกษาบริษัท ONE Championship Thailand ว่าเรื่องนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจเห็นและรับรู้ทุกอย่างแต่ระบบของ ONE จะไม่มีการไล่นักมวยออกมีแค่แจกใบเหลืองและใบแดงแต่ภายในเรามีการตรวจสอบเข้มข้นและมีมาตรการที่เด็ดขาด ใครจะมาแทรกแซงไม่ได้เด็ดขาดทุกคนต้องเป็นมืออาชีพเพราะเราจะพามวยไทยสู่สากลให้โลกยอมรับจึงทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างมาตรฐานและสร้างรายได้ให้กับนักมวยสูงสุด นักมวยเมื่อขึ้นเวทีไปแล้วจะต้องรู้ดีว่าควรทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถกรณีฉลามดำถือว่าชกไม่ได้มาตรฐานของเราแถมยังมีสิ่งผิดปกติที่อาจจะนำไปสู่เสียหายต่อรายการผมไม่ได้กล่าวหาว่าเขาล้มมวยนะครับแต่เขาชกไม่ได้มาตรฐานของวันจึงไม่สมควรมาชกที่นี่อีกตลอดชีวิตส่วนค่ายมวยส.บุญมีฤทธิ์ต้องมีส่วนรับผิดชอบหากเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีกจะถูกสั่งห้ามยกค่ายด้วยเช่นกันบิ๊กแดงกล่าวปิดท้ายเพื่อนๆล่ะครับรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้างสามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ